คุณหมอก็อาจจะบิด แบบหมายถึงว่าประคองภาพไว้ให้มันอยู่กลางภาพใช่ไหมคะ
อ๋อตรงตรงตรง
แล้วก็อาจจะลองบิดดูหลายๆ plane ก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะแค่อันเนี้ยเราก็จะบิดมุมไหนก็ได้แล้วค่ะแต่แค่เราต้องพยายามล็อกมันไว้อะค่ะอย่าให้มันหลุดพอมันหลุดบางครั้งเราหาเงี้ยเราก็จะแบบเอ้ยอยู่ไหนอะไรเงี้ยค่ะทีนี้พอเราเจอมันแล้วปุ๊บเนี่ยค่ะเราก็จะไปมุมไหนดูมัน ก็ได้ค่ะแค่แบบอย่าให้มันหายไปเงี้ยค่ะเราก็จะดูมุมไหนก็ได้ อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราบิด transverse ใช่ไหมคะอันนี้คือบิด transverse ปุ๊บเราก็จะเห็นตับอีกหน้าตาหนึ่ง อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะถ้าเราบิดมุมเนี้ยค่ะเราจะดูให้ทั่วเราก็ใช้การแบบเหมือนหงายดันดันมือค่ะไปด้านหน้าเนี่ยจนสุดไดอะแฟรม
อืม
อ๋อจริงเหรอ
แล้วก็ pan กลับนะคะจนตับหายไป ก็เป็นการเหมือนดูสกรีน แต่ถ้าเกิดว่าอย่าง sagittal ใช่ไหมคะ เราอาจจะดันเลื่อนมืออย่างเดียวก็ได้ค่ะหรือว่าคุณหมออาจจะเลื่อนทั้ง probe ปุ๊บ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 เนี่ยค่ะจนตับหายไปหนึ่งด้าน หรือจะเลื่อน จน จนหายไปเนี่ยค่ะก็ได้ค่ะ แต่ว่าปกติหลักๆเราก็จะแปะอยู่สองอยู่สองแผ่นหลัก ให้โคบตรง อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะถ้าเราจริงๆตับอะค่ะมันจะอยู่ใน xiphoid นิดนึงเพราะฉะนั้นนะคะเราก็อาจจะแปะตรงใช่ป่ะคะแต่หมายถึงว่าตรงแบบดันเข้าไปด้านหน้าอย่างเงี้ย
อืม
ดันเข้าไปด้านหน้าเหมือนดันเข้าไปด้านในชายโครง
อ๋อแล้วเราเช็คเอ่อไดอะแฟรมมาค่ะ
ค่ะ
ก็คือข้างบน
ไดอะแฟรมก็คืออันนี้ค่ะ ก็คือแผ่นสีขาวอันนี้
อ๋ออยู่ข้างล่างเหรอ
นะคะก็คือแผ่นสีขาวอันเนี้ยค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องอก
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าโผบเราเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมคะโผบเราเข้ามาอย่างนี้
ค่ะ
ก็คือเหมือนโผบเราพุ่งมาอย่างเงี้ยค่ะเจอตับแล้วก็เจอไดอะแฟรม
อ่า อ๋อ
เนี่ยเจอไดอะแฟรมแล้วก็เจอช่องอก นะคะเหมือนโผบเราเข้ามาอย่างนี้
อ๋องั้นสแบบสมมติว่าไดอะแฟรมฉีกก็เห็น
อันนี้ก็จะเป็น จริงๆก็ในตัวที่ชัดก็เห็นค่ะก็เห็นได้ค่ะแต่ว่าจริงๆมันอาจจะไล่ค่อนข้างยาก
อืม
แต่ว่าบางตัวก็เห็นก็สามารถเห็นได้
คือเราสามารถไล่